อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Waalaikumsalam.
อัลฮัมดุลิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่ได้ส่งเรามาบนหน้าดุนยานี้ เป็นเวลาที่สั้นๆหรอก60-70 ปี ดังนั้นก็คือเราต้องลบไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่ง อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งเรามาอยู่บนดุนยานี้ เป้าหมายจริงๆเนาะเพื่อให้เราได้ใช้การพยายามในเรื่องของอีมาน และก็อามานของเรา ถ้าหากว่าอีมานของเราสมบูรณ์อามานของเรา สมบูรณ์เราจะพบกับความปลอดภัย แต่ถ้าอีมานของเราไม่สมบูรณ์อามานของเรา ก็ไม่สมบูรณ์นะ เราจะไม่มีสิทธิ์ที่จะแก้ตัวได้เลยเนาะเมื่อเรารับไปอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นด้วยนี้เนาะเราก็มาใช้ความคิดเนาะ รวมกันว่าทำปันปือ
Nah.
ให้ตัวของเรา ครอบครัวของเรานี่ ลูกเมียของเราพี่น้องของเรานี่ เราไปหาอัลลอฮฺตะอาลานี่คือ ให้อีมานสมบูรณ์ เพราะว่าถ้าหากว่าเราเนาะพบปัญหาบนหน้าดุนยานี้เนาะ อาจจะว่าเราติดหนี้เนาะติดหนี้ เราสามารถหยิบยื่นกับพี่น้องได้นะ หรือว่าเรามีปัญหาไม่สบาย เราก็ไปหาหมอได้ ปัญหาดุนยาแก้ได้
อืม
เราสามารถแก้ปัญหาได้แต่ถ้าหากเรามีปัญหาเนาะเหมือนลงไปในกูโบที่เรามีปัญหานี่เราแก้ไม่ได้ ดังนั้นท่านนบีนะปวดราวมากอย่างนี้นะ กลัวเนาะกลัวอุมมะของท่านทั้งหมดนี่ จะพบกับความขาดทุน สิ่งนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราเห็นโดยหัวใจเรา ถ้าหากว่าเราไม่ใช้การพยายามเราจะไม่เห็น
อืม
ไม่เห็นไม่คิดไม่ซ่านะ ถ้าหากเราไม่ใช้การพยายามในเรื่องของอีมาน แต่ถ้าหากเราใช้การพยายามเกินไปในเรื่องของอีมานอัลลอฮฺตะอาลาจะให้เราเห็น เห็นกับตาใจก็ว่าเห็นกับตาใจกลัว มั่นใจเนาะในสิ่งที่ท่านนบีแรงมั่นใจ มั่นใจกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อเราพยายามในเรื่องอีมานเราได้มั่นใจกับอัลลอฮฺตะอาลา เกิดความมั่นใจว่าอัลลอฮฺตะอาลานี่ เป็นผู้สร้างเรามาและอัลลอฮฺตะอาลามีอยู่จริง อัลลอฮฺตะอาลาทรงเห็นเราเนาะ เมื่อเราเกิดความมั่นใจกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่ เราที่ทำความผิดนี่ไม่ห้ามเลย ทำความผิดในที่ลับเราว่ามันไม่เบื่อเลย สมมติว่าทำก่อสร้างมันนี่ ใส่เหล็กของก็ใส่สองเส้นเราใส่เส้นนี่ไม่เบื่อเลยชาวบ้านไม่เห็นหรอกแต่ว่าส่วนอีมานนี่มันทำไม่ได้
อืม
มันใส่สองขอบสองเส้นบอกว่าอัลลอฮ์เห็น อันเลยโดยกับอีมานเนาะ โดยกับอีมานนี่ทำให้เรานี่เกิดเป็นคนที่ว่า ตรงไปตรงมา กลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ว่าสิ่งนี้เราต้องใช้การพยายามนะถ้าหากว่าเราไม่ใช้การพยายามนี่ อีมานก็มันจะไม่เกิดเนาะ เราจะเห็นว่าซอฮาบะห์นี่พวกเขานี่คือ ลำบากเนาะ กับศาสนา ประวัติเราเคยฟัง บิลานเนี่ย เอาหินทับหน้าอก ลำบากเนาะอบูบักรแปดร้านค้าเนาะเสียสละไปในนามของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หลายๆคนซอฮาบะห์ทุกคน พวกเขาได้ศาสนามานี่คือด้วยกับความยากลำบากหมดเลย ซอฮาบะห์ของท่านนบีนะ จะได้อีมานมานี่คือพวกเขาต้องเสียสละเนาะ บางคนต้องเสียสละเห็นนะฮิจเราะห์จากมักกะฮ์มาดีนะห์ต้องเสียสละต้องเสียทรัพย์สินที่มีมาตุ้มตั้งไว้ตรงนั้นเลย ทิ้งไว้แล้วก็ไปเนาะ ตามท่านรอซูลไปต้องเสียสละ แต่หากว่าเราอยู่บายๆนะอยู่ บายๆไม่ต้องทำไรนะดังนั้นก็ เรามีอีมานแล้วก็เราก็ได้คาถาพันไม้ เป็นไปไม่ได้นะเพราะว่าซอฮาบะห์พวกเขาลำบาก เช่นเดียวกันวันนี้ถ้าหากเราจะพบกับความสบายในวันอาคิเราะห์เราต้องลำบากเช่นเดียวกัน ต้องใช้การพยายามเช่นเดียวกันเนาะ เมื่อกับพวกเขาเราซอฮาบะห์วันนี้พวกเขาเป็นแบบอย่างให้กับเราแล้ว เราจะเห็นว่า พวกเขาได้ใช้การพยายามในเรื่องของศาสนานี่เห็นนะ ออกไปในสงครามเนาะต่างๆที่เราว่าบางคนต่างๆที่เราว่าคือไปใต้ นี่บอกอะไรไปใต้แต่พวกเขาก็ไป จนพวกเขาได้รับความสำเร็จ โดยการพยายามในเรื่องของอีมาน ดุนเนียว่าทีหลังเนาะดุนเนียอยู่ทีหลังเนาะซอฮาบะห์ ดุนเนียอยู่ทีหลัง ศาสนานำหน้าเนาะ จนชนิดที่ว่า ได้ยินเชื่อนี่คือสหายของมูฮัมหมัดนี่คือกลัวหมดคนในสมัยนั้น ด้วยอะไรด้วยที่หัวใจของเขานี่มีอีมานถึง 100% ไม่มีดุนเนียนะไม่มีดุนเนียวันนี้อิสลามเราพยายามเนาะ เห็นนะเราพยายามจะทำให้ ชื่อของมุสลิมนี่คือมันมีเกียรติขึ้นมาวันนี้เราจะเห็นมุสลิมนี่คือว่าพอขึ้นมุสลิมนี่คือก็ผู้ก่อการร้าย เป็นภาพที่ไม่ดีเนาะยิวพยายาม ยิวมาทำลายจนอิสลามนี่คือเป็นเมื่อได้ยินเสียงอิสลามนี่คือเป็นภาพที่ไม่ดีเนาะยิวมันสร้างกระแสขึ้นมา เป็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นผู้ก่อการร้าย ซึ่งเราก็พยายาม สร้างดุนยาเนาะพยายามทำดุนยาเนาะให้มันยิ่งใหญ่ขึ้นมาเนาะเพื่อต้องการให้อิสลามนี่มันดูดี เห็นนะเราพยายาม ถึงเรา จะพยายามจนว่าเราส่งคนของเราที่เป็นอิสลามนี่ไปเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย อิสลาม ก็ไม่เจริญขึ้นมาหรอก พอใส่เลยพอสาเหตุว่าซอฮาบะห์นี่แต่ว่าพวกเขา ทำให้อิสลามยิ่งใหญ่ขึ้นมานี่พอหัวใจของพวกเขามีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึง 100% ถึงจะเราจะเป็นนายกรัฐมนตรีก็จริงแต่ว่าถ้าหัวใจของเราไม่มีอัลลอฮฺตะอาลาถึง 100% นี่ ศาสนาก็มันจะไม่เกิดขึ้นมาหรอก ทีนี้เองเนาะสิ่งที่จะทำให้เรานี่มีเกียรตินี่ เหมือนที่ท่านนบีได้พยายามในหัวใจของซอฮาบะห์นี่คือทำให้หัวใจของเราได้มีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึง 100% ไม่มีดุนยาไม่มีดุนยา เจือปนโยนะ อันเลยเราจะถึงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้เกิดความมั่นใจว่า ข้าวนี่ ที่เรากินไปนี่มันไม่สามารถให้เราเอมได้ แต่ว่าที่มันให้เราเอมนี่เพราะว่าด้วยกับอำนาจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่เราโยมาทุกวันนี้นั้น ไม่ใช่ว่าด้วยอำนาจของเราไม่ใช่ว่าด้วยกับแรงของเราเนาะที่เราโยมาทุกวันนี้นะ แต่ว่าที่เราโยมาทุกวันนี้นะเพราะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺตะอาลาให้ริสกีกับเรานะเราไม่ใช่ว่าเราไปหาเป็นผู้ที่ว่า หาริสกีแต่ว่าผู้ที่หาริสกีคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนาะหน้าที่เราคือทำหรอกให้เราก็ได้เกิดความมั่นใจ บางคนไม่ทำดุนยาก็มีกินเนาะมันก็คนจนจัดนะนี่นะเมื่อตีกรุงเทพก็เลยอยู่ใต้ปันลอยเลย ไม่ทำดุนยาก็มัน บอกอัลลอฮฺตะอาลาเป็นผู้ให้ริสกีเนาะ ตอนนี้ทำเพื่อให้เราได้เกิดความมั่นใจขึ้นมา เราพยายามพูดให้มากเนาะถึงความจริงอัลลอฮฺตะอาลา แลกให้มากถึงความจริงและก็น่าถึงเราพยายามคิดเนาะในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาสร้างวันนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้าง ทุกอย่างบนหน้าดุนยานี่คือเพื่อต้องการให้เราคิดทั้งหมดเลยนะ อัลลอฮฺตะอาลาสร้าง ยุงมาเพื่อต้องการให้เราคิดนี่คืออำนาจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนาะอัลลอฮฺตะอาลาท้าเลยนะงานกวน ถ้ามนุษย์วันนี้จริงนี่คือลองทำเป๊กยุงสักเป๊กหนึ่งเนาะให้เหมือนกับที่พระองค์สร้างนะ ไม่มีใครทำได้คนมนุษย์ ตอนนี้คือไม่มีใครทำไม่มีใครทำได้นั่นคืออัลลอฮฺตะอาลาต้องการให้เราได้เห็นถึงอำนาจของอัลลอฮฺตะอาลาเนาะพอท่านนบีบอกว่า คนที่ฉลาดนี่คือคนที่เตรียมเสบียงไปใช้จ่ายในโลกหน้าอาคิเราะห์นะ คนที่ฉลาดนี่คือคนที่ว่าคิดเนาะ ไม่ใช่ คนที่คิด ถึงความตาย คิดถึงความตาย ถึง คิดถึงความตายนี่คนที่ฉลาดนี่คือเขาจะหนังนะเขาจะหนังใจความคิดนะว่าโลกดุนยานี้ การโคจรของโลกดุนยา ดวงดาวทั้งหมดนี่คือการหมุน อะไรดวงจันทร์บนโลกเราทั้งหมด สำหรับคนที่ใช้ความคิดนี่คือเขาจะมีความคิดว่าสิ่งนี้มันต้องมีผู้ควบคุม นี่คือความคิด นั่งถึงก็คิดโอ้นี่อัลเลาะห์ตะอาลาสร้างดวงดาวขึ้นมา คือมันต้องมีผู้สร้างเนาะมันต้องมีผู้สร้าง ตัวนี้เองเนาะคือสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาสร้างขึ้นมาเพื่อต้องการให้เราใช้ความคิดเนาะอัลเลาะห์ตะอาลาสร้างต้นไม้ให้บนหินเนาะ สามารถอยู่ได้เนาะต้นไม้เนาะสามารถงอกได้บนหินนั่นคือสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาสร้าง แล้วตะอาลาดูแลเนาะสัตว์ที่เล็กที่สุดบนหน้าดุนยานี่มั้ยนะ นักเจอโรคทั้งหมดนี่อัลเลาะห์ตะอาลาเป็นผู้ดูแลทั้งหมด ปลาในน้ำปลาในทะเลทั้งหมดอัลเลาะห์ตะอาลาเป็นผู้ดูแลทั้งหมด นั่นคืออำนาจของอัลเลาะห์ตะอาลาพระองค์ไม่คือพระองค์ไม่ทรงลับนะพระองค์ทรงเห็น พระองค์ทรงดูแลทั้งหมด จักรวาลทั้งหมด แต่มันเปิดสิ่งเหล่านี้ให้มันเกิดขึ้นมาสิ่งเหล่านี้ให้มันเกิดขึ้นมา เมื่อเรามีอีมานเนาะที่สมบูรณ์ เราจะเกิดความเกรงกลัวกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ก็สิ่งที่สำคัญคือเราพยายาม ที่จะอามานแบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นแบบอย่างที่ดีที่สุดบนหน้าโลกดุนยานี้นะ การใช้ชีวิตของท่านนบีเป็นการใช้ชีวิตที่เรียบง่าย นี่นะ เป็นใช้ชีวิตที่เรียบง่าย นั่นคือเป็นแบบอย่างที่ดีที่สุด ท่านนบีนี่คือสามารถที่จะทำดะวะห์ด้วยกับความร่ำรวยก็ได้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ภูเขาอูฮุดเป็นทองก็ได้ อัลลอฮฺตะอาลาจะให้ภูเขาอูฮุดเป็นทองแต่ท่านรอซูลไม่ต้องการ ท่านรอซูลต้องการว่าวันหนึ่งฉันได้กินเนาะฉันได้ชูกดกับอัลลอฮฺตะอาลาแต่วันหนึ่งฉันไม่ได้กิน ฉันก็ได้ซอบัตกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือสิ่งที่ท่านนบีทำให้เราเห็น นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดเนาะ เราอย่าคิดว่าคือได้กับ ความลำบากตรงนั้นมันไม่ใช่สิ่งที่ดีนั่นคือสิ่งที่ดีเนาะคน ด้วยกับความลำบากด้วยความยากจนนี่เนาะคือเป็นสาเหตุทำให้เรานี่ ยากในการทำมาเสียด เหมือนผมนี่เราดีผมบางก้อนวัยรุ่นนี่คือเป็น ไม่มีรถไม่มีอะไรกับเพื่อน ไม่มีเบี้ยอะไรกับไม่เป็นคนคือยากจนแล้ว คือจะไปเที่ยวอะไรกับเพื่อนนี่คือลำบากให้ เพื่อนก็ยังรถนะเพื่อนก็ยังรถก็ยังเบี้ยก็ไปเที่ยวงานนู้นงานนี้แต่ว่าผมไม่ นั่นคือสิ่งที่ดีความยากจนนี่คือเป็นฮิกมะเนาะ มันไม่ใช่ เป็นโทษแต่มันคือเป็นความดีเนาะ ในเราะมะมีบาลาในบาลามีเราะมัดนั่นเนี่ย มันเป็นความดี วันนี้เมนแหละซอฮาบะห์นี่คือจะเห็นเนาะความสำคัญเนาะในพยางท่านนบีเนาะทุกๆแบบอย่างเลยคือซอฮาบะห์นี่คือจะสอดส่องคือจะติดตามตลอดเนาะ ท่านนบีทำไรคือซอฮาบะห์ทำนั้นพอ ซอฮาบะห์เห็นถึงความสำคัญทุกๆแบบอย่างคือมันมีค่ามันมีราคาหมดเนาะในความในผลบุญ อัลเลาะห์ตะอาลาจะให้ผลบุญ อะไรแล้วอัลเลาะห์ตะอาลาจะให้ ความเราะห์มะห์เกิดขึ้นอัลเลาะห์ตะอาลาจะให้ ความง่ายดายเนาะในการอยู่บนโลกดุนยานี่คือความง่ายดายเนาะคือการปรับตัวในการอยู่บนโลกดุนยานี่ง่ายขึ้น แต่ถ้าหากว่าวันนี้ท่านรอซูลุลลอฮ์เนาะท่านนบีของเรานี่คืออยู่แบบมันนบีสุไลมานมันนี่เห็นไหมล่ะตำแต่ว่าเป็นนบีสุไลมานมีความร่ำรวยไปนี่ มีความร่ำรวยนี่คือการข่าวห้านี่การข่าวห้าของพี่น้องที่มาที่เข้าอิสลามคือการกล่าวหา คนที่มีความร่ำรวยนี่คือมันจะมีความเรียกง่ายๆว่า คนมีเกียรตินะเรียกไงว่ามันจะฝืดตะคิดเหมือนกับเรากล่าวหานายก กล่าวหาอะไร กล่าวหาพระเจ้าอยู่หัวมันนี่คือมันเรียกไงเขาไม่ทิ้งเสี้ยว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 คือเขาต้องอยากก็แต่ว่าท่านนบี อยู่แบบเรียบๆจนชนิดที่ว่าคือคนไปหาท่านรอซูลนี่คือไปถึงว่าในแหละในมุฮัมมัดคนไหนนะพอหนังกันคือเลยว่าอะไรว่าเหมือนกันมั้ง เหมือนกับซอฮาบะห์เหมือนกันเลย จนว่าทุกคนที่ว่ามาหาท่านรอซูลนี่คือจะเข้าถึงกับท่านนบีหมดเลย โดยกับความบางตัวที่เรียบง่ายนี่คือเป็นฮิกมะห์เป็นฮิกมะห์ วันนี้ซอฮาบะห์เนาะเห็นได้ให้ความสำคัญมากเราจะเห็นว่า ซอฮาบะห์คนหนึ่งแม่นนะ ซอฮาบะห์คนหนึ่งที่ว่าเดินเริ่มตามหลังท่านรอซูลเนาะครั้งหนึ่งที่ว่าท่านรอซูลเดินเลยท่านซอฮาบะห์คนนี้เป็นคนที่เตี้ยแม่นนะ เดินตามหลังท่านรอซูล ท่านรอซูลนี่คือเป็นคนที่สูงพอไปถึงก็ ก้มเนาะก้มเพื่อต้องการลดกิ่งไม้ซอฮาบะห์คนนี้ก็เลยก้มตามนั่นคือเราจะเคยได้ยิน นั่นคือการอิติบะตามเนาะ เรียกง่ายๆว่า ก้าวต่อก้าวเลย ก้าวต่อก้าว หนึ่งซุนนะห์เนาะในยุคสุดท้ายนี่ถ้าหากว่าเรามาเอามาใช้เนาะหนึ่งซุนนะห์ของท่านรอซูล เท่ากับหนึ่งร้อยชาฮิด คุณค่ามากมาย เป็นสาเหตุแห่งฮิดายัต เมื่อมีซุนนะห์ในการนบีในการชีวิตนี้เป็นสาเหตุแห่งฮิดายัตให้กับ พี่น้องของเรา ตัวเองเราต้องใช้การพยายาม แล้วก็หลังนั้นก็คือการมายั่งของเรา อำเภอไอ้มายั่งของเรานี่เป็นมายั่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาตอบรับเนาะ มายั่งนี่คือเป็น ส่วนหัวของศาสนาเนาะ ส่วนหัวของศาสนา อันเลยบางหะดีษว่าโชบางคนก็ว่านะคือถ้าหากว่าไม่มีมายั่งก็คือว่าไม่มีศาสนาไปเลย เพราะว่าถ้าไม่มีคนถ้าไม่มีหัวก็ไม่มีชีวิตไปนั่นนะมันคือความสำคัญของมายั่งนะคือความสำคัญของมายั่งนี่คือ ท่านรอซูลนี่คือจะขึ้นไปเอาเองจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขึ้นไปรับเองนี่นะ แต่อามาตทั้งหมดอามาตอื่นๆนี่คือญิบรีลจะพาลงมาให้ แต่ว่ามายังนี่แต่นบีขึ้นไปรับเองนั่นคือด้วยความสำคัญอัลเลาะห์ตะอาลาให้เกียรติ อุมมะห์อยู่สุดท้ายนี่ อุมมะห์ก่อนๆนี่คือเหมือนจะขออะไรจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่จะฝากรอซูลนั้นไปนะใช่ไหม พอรอซูลนั้นช่วยไปขอ อัลเลาะห์ตะอาลาให้ที่โดยผ่านรอซูล แต่วันนี้เนาะเราอุมมะห์อยู่สุดท้ายอัลเลาะห์ตะอาลาให้เกียรติเนาะขอจากอัลเลาะห์ตะอาลาโดยตรงเลย เมื่อมีปัญหาเข้ามามายังเนาะมายัง อายัดซอนก็อาดนะ ขอจากอัลเลาะห์ตะอาลายาอัลเลาะห์ วันนี้ ฉันไม่มีริสกีเนาะบอกอัลเลาะห์ตะอาลาเจ็บป่วยก็มายังบอกอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นคือความสำคัญ ดังนั้นใครที่รักษาไม้ของเขามายังของเขามีความ อิคลัสเนาะ มีความบริสุทธิ์ใจนี่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้หายากเหมือนกันหนึ่งริสกีของเขามีบารอกาต ผลอาซับกุโบ กามาเสปานสีรถใส่ปาเล็บตามชีมันฟ้าคาสวรรค์ไม่ต้องสอบสวน เราจะเห็นว่าท่านนบีนี่คือของเรานี่คือชอบสามอย่างนะคือ หนึ่งในสามนั่นคือมายังนบีชอบมายังตามห้อมเลยกับผู้หญิง ท่านนบีนี่คือจะมายังจนเท้าบวมเนาะ นั่นคือความ อร่อยเนาะความอร่อยเนาะของมายังของซอฮาบะห์บางคนนี่คือได้เมียคืนแรกเนาะ มายังจนก็บังซุโบฮ์เนาะ คืนแรกคืออะไร นั่นคือความอร่อยของซอฮาบะห์ในการมายัง วันนี้เราพยายามฝึกและฝึกทำเพื่อให้เราได้มากในการมายังเนาะมากในการ มายังฮายัตเนาะเมื่อเรามีปัญหาเราพยายามมายังฮายัต เพื่อฝึกมายังสุนัตต่างๆทั้งหมด แล้วก็มายังตายุดเนาะมายังตายุดนี่คือเป็นเส้งในกูโบเนาะ เป็นเส้งในกูโบเนาะสำคัญเนาะ ผมนี่เวลานอนบางทีนอนถึงนึกว่า นี่แต่ว่าลงไปนอนในกูโบคนเดียวนี่เบิดเลย แต่ว่าไม่มีไฟนี่ซ่า บางทีนอนจะนึกอัลเลาะห์ตะอาลาจะนึกขึ้นมา นอนในกูโบ มายังตายุดเนาะเป็นเส้งในกูโบเนาะเราพยายามรักษาเนาะ แล้วก็ อิลมุซิเกตเนาะอิลมุคือวิชาความรู้เนาะเราพยายามศึกษาวิชาความรู้ ซิเกตคือการรำลึกถึงอัลเลาะห์ตะอาลาเนาะ อิลมุคือวิชาความรู้เนาะถ้าหากว่าเรามีวิชาความรู้มาก แต่ความรู้นั้นไม่สามารถจะทำให้เราเข้าหาอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ความรู้นั้นก็ไม่มีผลไรเนาะ แต่ถ้าเรามีความรู้เนาะความรู้นั้นเป็นสะพานเนาะ ความรู้คือเป็นสะพาน ให้ง่ายที่เราจะไปหาอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่นบีสั่งให้เราเรียนในเรื่องความซบเนาะ ดังนั้นศาสนานี่คือมันมีมากเลย มันไม่ใช่เท้า เตรียมมายั่งเนาะเตรียมทำฮัจญ์เตรียมบวชเนาะแต่มาศาสนานี่คือนบีสั่งให้เราเรียนในเรื่องความซบคือมันมาก การใช้ชีวิตในประจำวันของเราเนาะการอยู่กับครอบครัวการอยู่กับพี่น้องเนาะต้องใช้ศาสนาทั้งหมดเนาะ การค้าขายก็ต้องใช้ศาสนา การนอนกับภรรยาก็ต้องใช้ศาสนา นั่นคือเราต้องเรียนเนาะถ้าหากว่าเรา คิดว่าเรามีความรู้เราคิดว่าเรานี่คือรู้เลย อัลเลาะห์ตะอาลาจะไม่เพิ่มความรู้มาไม่ให้กับเรา แต่ถ้าคิดเราเนี่ยเรียนตลอดอัลเลาะห์ตะอาลาจะเพิ่มสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วนี่ เราจะรู้เพิ่มเข้าไปเลยเนาะเราจะแตกความคิดมันจะแตกเข้าไปเลย เดี๋ยวนี้เองเนาะเราต้องใช้การไป ดังนั้น อามาทั้งหมดเนาะเกิดขึ้นด้วยกับการเนียดของเรา เนียดเลยเนาะ อิครัตเนาะเนียด คือทำปันเผือให้เรานี่อิกรอมก่อนอิกรอม ข้อที่ อิกรอมช่วยเรียกพี่น้องของเรา โดยมีบางสิ่งตอบแทนการอิกรอมพี่น้องของเราการใช้คำพูดที่ดีๆการแล่งสิ่งการแล่งคำพูดที่ดีๆกับพี่น้องนั้นคือเป็นการอิกรอมเนาะ เมื่อพี่น้อง มีความทุกข์ใจเนาะเราไปพูดคุยกับพี่น้องให้พี่น้องมีความสบายใจนี่คือเป็นการอิกรอมเนาะ การให้สลามกับพี่น้องเป็นการอิกรอม ดังนั้นทำบันเผยวันนี้ให้เรานี่ได้ดูแลเนาะพี่น้องเขาบอกว่าคือถ้าหากว่าเรานี่คือได้ทำแกงเนาะแต่ว่าคนข้างบ้านของเรานี่คือยังหิวอยู่เนาะ เราจะไม่ปลอดภัย นั่นคือสิ่งที่สำคัญ คือถ้าหากว่าเราจะทำบ้านเนาะเราต้องทำพี่น้องข้างเรือนก่อนเนาะทำบ้านโดยทำบ้านสองชั้นมานี่เราทำบ้านสักสองชั้นนี่เด่นว่าเผื่อมั้ง เพื่อว่ามันไปฟังต่างลมต่างไรพี่น้องอะไรแบบนั้น นั่นคือเราต้องสอบถาม พี่น้องของเรานะ การช่วยเหลือพี่น้องของเราเนาะพี่น้องมีความยากลำบากหนึ่งความต้องการของพี่น้องอัลเลาะห์ตะอาลาให้73เนี่ยมัน มากมายเนาะคนเพิ่งบอก แล้วก็อิครัตนะอิครัตคืออามาทั้งหมดเกิดขึ้นกับการเนียดของเราเนาะ ถ้าหากว่าเราทำเนาะโดยกับความบริสุทธิ์ใจนี่ เพียงเหตุเดียวนี่อัลเลาะห์ตะอาลาจะให้คุณค่ามาก ดังนั้นเราพยายามเนาะเช็คในของเราพยายามเช็คในของเรา เราจะเห็นเราจะได้ยินนั่น คนใจคนหนึ่งเม่นนะเขาสดากอในเวลากลางคืน เม่นนะคนแรก ผมจำไม่ได้แล้วที่นั่นก็ สดากอ3คนมีในนั้นมีโซปีนี่ แล้วก็มีคนร่ำรวยนะ คนนั้นคือสดากอคือเขาสดากอในเวลากลางคืนเพื่ออะไรเพื่อต้องการก็ต้องการด้วยสดากอด้วยความอิครัตนะคือไม่ต้องการมีให้คนอื่นเห็น คนที่มันหายนั้นก็ไม่รู้ว่ามันนั่นคือใคร เพื่อต้องการรักษาความอิครัตของ ความอิครัตนี่คือเหมือนกับหมดดำอยู่ในจะไม่เห็นดำแต่ก็อยู่ในถ้ำเนาะคือมันลึกเนาะ ดังนั้นถ้าเราได้ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจเพื่ออัลเลาะห์ตะอาลาเพียงนิดเดียวเนาะ อัลเลาะห์ตะอาลาพอใจนี่อัลเลาะห์ตะอาลาจะให้สวรรค์กับเขา เหมือนกับโซปีนี้ต้องน้ำให้หมากินเนาะ หรือว่าคนคนหนึ่งที่ว่า อาสาก็เป็นยามเนาะเฝ้ากองคาราวาน เพื่ออัลเลาะห์ตะอาลาอัลเลาะห์ตะอาลาให้เขาได้เข้าสวรรค์เนาะโดยกับความบริสุทธิ์ใจเพื่ออัลเลาะห์ตะอาลาเพียงนิดเดียวแล้วเนาะเราจะเห็นว่าเพียงนิดเดียวแล้วแต่อัลเลาะห์ตะอาลาพอใจ ดังนั้นเราพยายาม สิ่งนี้ของเรา แล้วก็อามันทั้งหมดเนาะ ถ้าว่าเราไม่มีการเสียสละเนาะไม่มีการกุดบันเนาะมันจะไม่ได้ ดุนยาก็จะได้กันวันนี้เนาะแต่หากเราจะได้เบี้ยมาเนาะเราต้องการเสียสละเนาะเหมือนกับตัดยางเนาะยกขึ้นที่หนึ่งที่สอง ก่อสร้างตักแดดตักฝนเนาะ หรือว่าเราที่ทำงานบ่ายๆในห้องแอร์ก็คือเราต้องเรียน ต้องจบหมดเบี้ย เรียนเป็น 10 ปีเนาะ ว่างที่จบมาได้ทำงานบ่ายๆนั่นคือทุกอย่างทุกคนต้องมีความเสียสละเป็น เนาะเราจะเห็นว่าวันนี้เขาได้ทำงานบ่ายๆคือเขาลำบากมาก่อนเนาะเขาต้องเรียนต้องอะไร เช่นเดียวกันศาสนาก็เช่นเดียวกันถ้าหากว่าเราอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรนี่ แน่นอนศาสนามันจะไม่เกิดเนาะในการชีวิตของเราอีมานของเราจะไม่เกิดเนาะ ถ้าหากเราไม่มีการเคลื่อนไหวถ้าหากว่าเราไม่มีการเสียสละเนาะเวลาของเราทรัพย์สินของเรา ร่างกายของเรานี่แน่นอนมันจะไม่เกิดขึ้นมาเหมือนกับดุนยา แต่ว่าดุนอาคิเราะห์นี่คือมันจะสำคัญว่าดุนยาเลยเนาะจริงแล้วคือเราต้องเสียสละ เวลาทรัพย์สินของเรานี่ กับอาคิเราะห์นี่ให้มากกว่าดุนยาเลยเนาะเพราะว่าอาคิเราะห์นี่มันสำคัญมากกว่าเลย เพราะดุนยานี่เราอยู่60-70 ปีหรอก ถ้าว่าจนก็จน60-70 ปีหรอก ถ้าว่ารวยก็รวยแป๊บเดียวหรอก เรียกว่าสุขไม่นานจนทุกข์ก็ไม่นาน แต่ว่าไปอาคิเราะห์นี่คืออะไรไงแต่ว่าทุกข์นั้นมันนาน ถ้าว่าสุขก็สุขยาวเลย โดยนี้เองนะวันนี้นะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เวลาเราสั้นๆเนาะแต่มันเพื่อให้เราได้มีการเสียสละ ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนาะอย่างน้อยๆแหละเดือนหนึ่งให้ได้3 วันเนาะ เดือนหนึ่ง3 วัน ปีหนึ่ง40หรือว่าทุกปี4 เดือนเนาะเพื่อต้องการเสียสละเนาะ เวลาทรัพย์สินหลายอย่างของเรา แล้วก็หลังจากนั้นก็คือเมื่อเราทำงานเนาะ คนเดียวนี่เราเมื่อเราทำงานคนเดียวนี่คือมันจะไม่สมบูรณ์เนาะเราต้องพาภรรยาของเรากันเนาะ พาเมียของเรากันเนาะออกมัตุรา3 วัน 10 วันหรือว่า40 วันเนาะ พอท่านนบีนั่นคือทำงานแต่ว่านี่ด้วยกับการสนับสนุนของภรรยาเราเนาะ นี่นะ คนแรกคือคอดียอสนับสนุนเต็มที่เลยท่านนบีทำดะวะได้ไงว่าทรัพย์สินทั้งหมดหมดไปกับศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนาะ ถ้าหากว่าเราได้ทำเนาะควบคู่กันไปนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ศาสนาเจริญรุ่งเรืองเนาะ โดยนี้ทางผมได้กับพี่น้องใจการพยายามอินชาอัลลอฮ์
อินชาอัลลอฮ์
ไปโดนเลยสบาย
ออก3 วันนะ
ฮะ เราจะเอา3 วันเนาะเราจะทีนี้ก็ออก3 วันอินชาอัลลอฮ์ใครมีเนี่ยก็จะ ฮิดายะ